แม่ซื้อคือใคร และทำไมเด็กๆต้องมีแม่ซื้อ แม่ซื้อเป็นสิ่งที่เร้นลับในความเชื่อของคนไทยทั้งในอดีตและปัจจุบัน เราจะคุ้นหูกับแม่ซื้อกันเป็นอย่างดี แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าแม่ซื้อคืออะไร มีความเป็นมาอย่างไร และทำไมถึงเกี่ยวข้องกับเด็กทารก เกิดจากที่คนสมัยก่อนนะคะ ในยุคที่การแพทย์ยังไม่เจริญมากนัก มีแต่หมอยา ยาต้ม พอเจ็บป่วยมาก็จะรักษาอะไรเป็นเรื่องยาก คนสมัยก่อนก็เลยเชื่อและเล่าเป็นเรื่องราวออกมา ตั้งแต่ครั้งที่มนุษย์ยังเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ และให้ความเคารพวิญญาณบรรพบุรุษที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว แต่ยังอยู่คุ้มครองลูกหลานในฝ่ายคุณธรรมความดี แม่ซื้อนั้นมีฐานะเป็นเทวดาหรือภูตผีที่ไม่ปรากฏชัดนะคะ ก็มีความเชื่อมีที่มาที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละภาค ซึ่งตามความเชื่อของโบราณ แม่ซื้อจะรักและเอ็นดูเด็กเป็นพิเศษ จะคอยทำหน้าที่ดูแลปกปักรักษา ไม่ให้เด็กเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ให้ผีร้ายวิญญาณชั่วมาเอาชีวิตทารกไปได้ นับตั้งแต่แรกคลอดออกมาจนถึงอายุ สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ขวบ แต่แม่ซื้อก็สามารถให้ทั้งคุณและให้ทั้งโทษได้นะคะ ช่วงไหนที่ดีๆ แม่ซื้อก็จะปกปักรักษาเด็ก เล่นกับเด็ก ทำให้เด็กหัวเราะกับอากาศหรือที่เราเรียก พูดกันว่าเด็กหัวเราะกับแม่ซื้อนั่นเองค่ะ แต่ช่วงไหนเด็กดื้อหน่อย แม่ซื้อก็จะหลอกเด็ก แหย่เด็กจนร้องไห้ แบบไม่มีเหตุผล แต่ยิ่งแม่ซื้อรักเด็กคนนั้นมากเกินไป เกิดความเสียดาย จนอยากจะพาไปอยู่ด้วย ทำให้เป็นปัญหานะคะ ด้วยเหตุผลนี้ คนโบราณจึงได้ทำอุบายหลอกผี เกิดเป็นความเชื่อขึ้นมาค่ะ และก็จะพูดว่าเด็กคนนี้น่าเกลียดน่าชังที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ชื่อก็จะตั้งชื่อแปลกๆอย่างเช่น หมา หรือชื่อว่าดำ อะไรแบบนี้ค่ะ และในสมัยโบราณทางภาคกลางนะคะ เขาก็ยังเชื่อกันอีกว่าแม่ซื้อมีอยู่ถึงเจ็ดตนด้วยกัน เป็นภูตประจำทารกประจำวันเกิด มีชื่อเรียกนะคะที่ต่างกันออกไปค่ะ แม่ซื้อประจำวันอาทิตย์ ชื่อนางวิจิตราวัน กายเป็นสีแดง มีหัวเป็นสิงห์ อาศัยอยู่บนจอมปลวก แม่ซื้อประจำวันจันทร์ ชื่อนาง วันนาคงคราน กลายเป็นสีขาวนวล มีหัวเป็นม้า อาศัยอยู่บ่อน้ำ ส่วนถัดไปแม่ซื้อประจำวันอังคาร ชื่อนางยักษ์บริสุทธิ์ กลายเป็นสีชมพู มีหัวเป็นมหิงสาหรือกระบือ อาศัยอยู่ที่ศาลเทพารักษ์ แม่ซื้อประจำวันพุธ ชื่อนางสามนทัศน์ กลายเป็นสีเขียว มีหัวเป็นช้าง อาศัยอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ วันถัดมานะคะ แม่ซื้อประจำวันพฤหัสบดี ชื่อนางกาโรทุกข์ กลายเป็นสีเหลืองอ่อน มีหัวเป็นกวาง อาศัยอยู่ที่บ่อน้ำใหญ่ แม่ซื้อประจำวันศุกร์ ชื่อนางยักษ์นงเยาว์ กลายเป็นสีฟ้าอ่อน มีหัวเป็นโค อาศัยอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ และสุดท้ายแม่ซื้อประจำวันเสาร์ ชื่อนางเอกาไร กลายเป็นสีดำ มีหัวเป็นพยัคคีหรือเสือ อาศัยอยู่ที่ศาลพระภูมิค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแม่ซื้ออื่นๆอีกมากมายค่ะ แล้วแต่ภูมิภาค ซึ่งนี่นะคะก็เป็นตามความเชื่อของคนโบราณที่บอกเล่ากันมา แต่ทางการแพทย์ก็มีคำอธิบายถึงพฤติกรรมที่เด็กร้องไห้หนักในช่วง สาม สัปดาห์ถึง สาม เดือนแรกนะคะ ที่เรามักเชื่อกันว่าร้องไห้เพราะแม่ซื้อ เด็กบางคนนะคะ อาจจะร้องไห้จนหน้าเขียวหน้าแดงตัวงอ และมักร้องไห้ในเวลากลางคืน ในทางการแพทย์นะคะ เขาก็สรุปกันออกมาว่า มันอาจจะเกิดจากการที่ลำไส้มีการบีบตัวกว่าปกตินะคะ มีลมในท้อง จึงเรียกโรคนี้นะคะว่าโคลิกนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ ความเชื่อหรือพิธีการเกี่ยวกับแม่ซื้อนะคะ ก็แทบจะสูญหายกันไปหมดแล้ว เนื่องจากความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นการสะท้อนภูมิปัญญาและการปกป้องลูกหลาน ให้ผ่านพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองค่ะ ยังไงติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้านะคะ